สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูตู้ Timer Control Lighting นะคะ ใช้สำหรับตั้งเวลาเปิดปิดไฟนะคะจะมีสวิตช์นะคะสำหรับตั้งเปิดปิด auto แล้วก็ manual นะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะก็จะแสดงสถานะการเปิดนะคะ สีแดงก็คือปิดการใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเข็มนะคะจะเป็นเข็มแบบอนาล็อกนะคะ สามารถตั้งเวลาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่โรงงานเลือกใช้นะคะ จะมีข้อดีด้วยเพราะว่าตัวตู้นะคะเป็นวัสดุนะคะโพลีคาร์บอเนตซึ่งจะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วไม่เป็นสนิมด้วยนะคะ ตัวนี้ ไอ พี ได้ถึง หกสิบห้า กันฝุ่นกันน้ำนะคะ แล้วก็มีมาตรฐาน ยู วี resistant นะคะ ตัวนี้กันแดดได้ด้วยนะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรไปกระแทกแรงๆเนี่ยจะแตกไหม ไอ เค ศูนย์แปด นะคะ ที่พลาสติกตัวนี้ค่ะ เวลาโดนแล้วมันจะเด้งออก ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนี่นะคะ ได้รับมาตรฐานนะคะก็คือ Chemical Resistant นะคะ ก็คือทนต่อสารเคมีทนทุกการกัดกร่อนเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเป็นตัวตู้ตัวนี้หรือว่าต้องการให้เราออกแบบตู้ต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ทางเรามีวิศวกรแล้วก็ทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้คำปรึกษาสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ